เสิร์ฟนะครับ แล้วก็ตัก โรยหน้าเลยครับ โอ้โห น้ำมันเจียวเราราดไปแล้วนะครับ แล้วก็ โรยผักสีเขียวนิดหน่อยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Tongio Food นะครับ ช่องเราก็เป็นช่องทำอาหารง่ายๆสำหรับมือใหม่ทำตามกันได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ส่วนวันนี้จะเป็นเมนูเคลียร์ของเหลือจากตู้เย็นนะครับ เป็นการยกระดับข้าวต้มธรรมดาให้กลายเป็น ข้าวต้มหมูสับแบบโบราณ เรามาดูความพิเศษของข้าวต้มสูตรแบบโบราณนะครับ ว่ามันแตกต่างจากสูตรปกติยังไงนะครับ ผมจะเริ่มจากการทำนี่ครับ หมูสามชั้นนะครับ เอาไปเจียวกับ กระเทียมนะครับ เพื่อที่จะได้2อย่างคือตัวหมูสามชั้นที่จะเอามาทำท็อปปิ้งนะครับ หรือว่าโรยข้างบนแล้วก็ทำเป็นเครื่องเคียงกินกับข้าวต้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะได้หลังจากนั้นเนี่ยก็คือน้ำมันนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำข้าวต้มนะครับ หมูสามชั้นที่จะเอามาเจียวนะครับ ผมก็จะหั่นบางหน่อย แล้วก็เลือกชิ้นหั่นให้มันชิ้นเท่าๆกันนะครับ เพื่อเวลาสุกกรอบเนี่ยมันจะได้กรอบเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการรีดน้ำมันออกด้วย กระเทียมตำของเรานะครับ ในส่วนที่เอามาเจียวเนี่ย ผมจะตำค่อนข้างหยาบนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือทุกเม็ดเนี่ยเขาจะต้องแตกนะครับ เพราะไม่งั้นเม็ดที่ ตำไม่แตกเนี่ยมันอาจจะระเบิดได้นะครับ ตอนเจียว สูตรโบราณเนี่ยข้าวต้มเขาจะเอามาผัดกับน้ำมันหมูก่อนนะครับ ที่เราเจียวไว้ ผมจะเริ่มจากอันนี้ครับ หมูสับนะครับ ที่ผมเตรียมไว้เนี่ยจะหมักกับรากผักชี กระเทียม พริกไทย ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็น้ำมันงาเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ ก็จะหมักประมาณชั่วโมงหนึ่งเอาไว้ในตู้เย็นนะครับ กลิ่นหอมมาก อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่เราหุงแล้วก็ เหลือเอาไว้นะครับ เมื่อวานแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็จะได้น่าจะประมาณ 2-3 จานนะครับ เห็ดหอมสดนะครับ แล้วก็เหลือไว้เหมือนกัน ผมก็จะทำหั่นเป็นเต๋าที่พอดีคำนะครับ ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็อันนี้สำหรับเครื่องโรยนะครับ ก็จะมีผักชีแล้วก็ต้นหอมนะครับ ความพิเศษเนี่ยอย่างที่บอกก็ผมจะเอาหมูไปผัดก่อน แล้วก็เอาข้าวเนี่ยไปผัดด้วยนะครับ รวมถึงตัวของเห็ดเนี่ยเอาไปผัดให้มันกลิ่นหอมของน้ำมันหมูนี่มันเคลือบนะครับ แล้วก็ค่อยใส่น้ำต้มนะครับ ก่อนจะไปดูวิธีทำนะครับ ก็อย่าลืมเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลย เราจะเจียวไฟอ่อนนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำมัน ใช้ไฟอ่อนนะครับ ผัดไปต้องใช้เวลานิดนึงให้รีดน้ำมันเขาค่อยๆออกมานะครับ ผัดไปฟังเพลงไปหรือดูคลิป Tongio Food ไปก็ได้นะครับ น้ำมันเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับ สังเกตว่าฟองของเขาจะเริ่มน้อยนะครับ แปลว่าใกล้ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กระเทียมไปเจียวเลยครับ แป๊บเดียว ระหว่างนี้เราปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยได้นะครับ ไม่ต้องเยอะครับ ให้มันมีรสชาติเฉยๆ กระเทียมเราสีทองแล้วนะครับ กล้องลองดู เดี๋ยวมันจะไปสุกต่ออีกนิดนึงนะครับ เราก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ ตอนนี้ดับไฟแล้วก็ใส่พริกไทยได้เลยเล็กน้อยปรุงรสครับ ได้มาแล้วนะครับ ส่วนแรกของเราจะเป็นหมูสามชั้นเจียวกับกระเทียมนะครับ แค่นี้ก็กินกับข้าวอร่อยแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เราจะเหลือน้ำมันไว้ในกระทะแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาผัดหมูกับข้าวกันนะครับ จะโดยใช้น้ำมันจากกระทะนี้เลย ดีหมูนะครับ แล้วก็ผัดให้เขาอร่อยเลยครับ เนี่ยครับความพิเศษของสูตรโบราณนะครับ คือการผัดหมูบดนะครับ กับน้ำมันหมูที่เราเจียวเอาไว้ให้หอมก่อนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดแล้วก็ข้าวลงไปผัดด้วยนะครับ หมูหมักเรามีรสชาติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะใส่ซีอิ๊วขาวไปเล็กน้อยนะครับ ปรุงรสหมูของเราสุกได้ที่แล้วนะครับ ผมจะเอาเห็ดหอมที่เราเตรียมไว้ไปผัดด้วยนะครับ ลงไปเลย ขั้นตอนนี้ถ้าน้ำมันน้อยไปก็ตักเพิ่มได้นะครับ พอน้ำมันเคลือบข้าวดีแล้วผมก็จะเติมน้ำสะอาดไปต้มเขา เอาแค่พอท่วมพอนะครับ น้ำของเราเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะครับ แล้วก็เสิร์ฟได้เลยเอาไว้โรยหน้านิดหน่อยเลย ปิดไฟแล้วครับเพื่อนๆครับ เวลาเราทำข้าวต้มนะครับ เราไม่ต้องปรุงให้เค็มมากตั้งแต่อยู่ในหม้อนะครับ เพราะว่าเวลาเสิร์ฟเนี่ยข้าวต้มเนี่ยมันจะต่างคนต่างกินใช่ไหมครับ ก็ให้คนที่กินเนี่ยปรุงเค็มเพิ่มเองนะครับ เราเสิร์ฟนะครับ แล้วก็ตักโรยหน้าเลยครับ โอ้โห น้ำมันเจียวเราราดไปแล้วนะครับ แล้วก็โรยผักสีเขียวเรานิดนะนี่ฮะ ก็เสิร์ฟคู่กับสิ่งนี้นะครับ วางข้างกันเลย ถึงเวลามาชิมกันแล้วนะครับข้าวต้มที่เราทำกันลองดู นี่ฮะ จะเห็นว่ามีความกรุบกรอบนะครับแล้วก็มีชิ้นของเนื้อหมูสับอยู่ด้วยนะครับผมจะกินรวมๆกันในคำเดียวนะครับ ควันฉุยๆเลยนะครับ กินแล้วนะครับ ร้อน อร่อยมากครับเพื่อนๆมันมีความ กรุบกรอบนะครับแล้วก็ความหอมของ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับแล้วก็ ข้าวเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นเม็ดอยู่นะครับอร่อยมากเลย อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะครับเมนูนี้ไม่ยากแล้วก็สามารถยกระดับการทำข้าวต้มธรรมดานะครับให้เป็นข้าวต้มที่แสนน่ากินมากๆแบบนี้ได้เลยนะครับลองไปทำกันดูครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราชิมอีกสักทีนะ เมื่อกี้เป่าแล้วแต่ยังร้อนอยู่ หอมมากๆครับหอมกลิ่นกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็มีความกรุบกรอบนะครับของตัว หมูสามชั้นเจียวนะครับแล้วก็ตัวหมูของเราที่หมักไว้เนี่ยมันหอมอยู่แล้วด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆบ๊ายบาย